ครับ
ยอมรับขนาดพี่ดูอ้อยไม่พี่ก็ไม่เก่งนะ แต่ดูมันมันถูกฝนมาที่สอน
ครับ
มันมันเนี่ยมันสวยกว่ารุ่นนี้อีกเยอะเลยนะเนี่ย
ครับผม
สองแถวนั่นแหละพี่ตัดให้ควายเพราะว่า
เนี่ยยาว เนี่ยยาวมากเลยเนี่ยลำหนึ่งก็ได้น้ำตั้งเยอะแล้วนะเนี่ย
นะ
ครับ
พี่เห็นหนูว่ามีความตั้งใจพี่ว่าเออคนนี้มันพูดตรงดีมันตั้งใจจะทำแล้วมันมีเครื่องเนี่ยอะไรพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยหนูอันนี้เราปลูกเหมือนอ้อยโรงงานแล้วมันก็ไม่สวยหรอกทอน
ครับ <laughs> ครับ ครับ
แต่ว่ามันก็โอเคพี่กะจะทำตอสองเอาวันนี้พอดีฝนมันตกมาเหมือนขังเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาฟางกับพ่อบีพี่ทำปุ๋ยหมักไว้แล้ว
ตรงนี้มันเป็นมันน้ำมัน มันลุ่มเนาะเวลาตกแล้วน้ำมันระบายออกไม่ได้
มันไม่ลุ่มนะอ่ะไม่อันนี้คือพี่ทำร่องเอง
อืม
หนูเชื่อไหมว่าพ่อดุลน่ะเนี่ยหนูยืนอยู่ก็ประมาณอกหนูแหละตรงเนี้ย
ตรงเนี้ยนะ
ครับผม
โอ้ ช่วงหน้าช่วงหน้าน้ำหลากเหรอ
มันมันมันไม่ใช่น้ำชีมันหนุน
อ๋อ
น้ำชีมันอยู่ตรงนี้เองหนูก็เห็นคลองที่หนูผ่านบ้านตาสีไหมนะมันก็หนุนขึ้นมาหนุนขึ้นมา
โห ใช่ครับ อืม
คือมันไม่สามารถทำอะไรได้มันมาจุดจบอยู่ตรงกอควายตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยอยู่ต้นกอไผ่พี่
โหแสดงว่าหน้าน้ำนี่คือ
ไม่ใช่มันยี่สิบปีนะมันจะท่วมครั้งหนึ่งนะ
<laughs> อ๋อยี่สิบปีครับ
ครับผมมันไม่ใช่ท่วมทุกปีว่าท่วมทุกปีพี่ไม่อยู่หรอกพี่ไม่เอาพี่ไม่ทำหรอกแต่ตัวเนี้ยพี่ว่าถ้าหนูว่าหาคนจะปลูกให้พี่ก็จะเพียรให้พี่จะทำให้แฟนพี่บอกจะจะจะถ้าไม่มีขายไม่ได้ขายกันโลกออกพี่ว่าอ้อยมันอยู่ได้สิบยี่สิบปีว่าพี่เคยปลูกอ้อยโรงงานอยู่
ครับ
เพียงแต่อันนี้เราไม่ได้ดูแลเขาพี่ไม่ได้ตัวนี้อย่าว่าอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะอ่าทอน
ใช่ ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าไม่ได้ใส่อะไรเลย
<laughs> น้ำท่วมปล่อยน้ำท่วม
เนี่ยหนูก็ดูปุ๋ยขี้ขี้ขี้ป่าพี่นะนะบ่อปลาข้างบนนะท่านนะ
ครับ ครับผม
เป็นบ่อปลาแล้วพี่ทำท่อน้ำนี่ระบบของพี่นะมันไหลเวียนถึงกันหมด
ตรงนี้ก็อู้ถ้าตัดคั้นนี่ก็ได้ ถ้าผมมาตัดเอาไปคั้นเนี่ยได้นานได้เยอะเลยนะเนี่ยกว่าจะหมดเนี่ย
ก็ให้หนูมาเอาพี่พี่บอกไอ้คนหนึ่งอยู่แต่ละภูมิมันก็ไม่จะมันเมียมันทำงานลำบาก
เยอะ ครับ อ๋อ
เลยบอกมันว่าแม็กพี่ติดต่อน้องคนหนึ่งพี่จะได้ระบายอ่ะว่าติดต่อคนหนึ่งติดต่อไม่ได้แล้วดูโทรศัพท์พี่พี่มันไม่มีเบอร์โทร
<laughs> ครับ <laughs>
ถ้ามีพี่โทรตั้งนานแล้วงั้นพี่จะตัดให้ควายกินหรอ
อันนี้หยวนหยวนเจียงมีสามกอนี้สี่กอนี้ใช่ไหมครับหรือว่า
โอ้ ทางนู้นก็มีสองกออีกสามกออีก
อ๋อทางนู้นก็มี อันนี้หยวนเจียง
พอดีพี่พี่ได้มาพี่ก็เสียบตรงนี้ได้มาพี่ก็เสียบตรงนั้นมันดูดูสิตรงนี้มันมันจะตายไม่ตายเหลือแล้วตอนแรกนะ
ครับ โอ้ฝนตกน้ำท่วมขังอย่างอันนี้เลยเนาะอย่างเยอะเลยแสดงว่าที่นี่ตกแรงกว่าบ้านผมไหมเนี่ย
เอ้าหนูก็ดูสิเนี่ยที่ที่แรกมันแห้งเลยนะไม่มีน้ำเลยนะ
อืม ตามผมตกที่ผมถ่ายคลิปป่าอ้อย
อันนั้นคือน้ำห้วยครับ
อะไรนะฮะ
นะห้วยติดน้ำห้วยเวลานั้นเขาก็มาตกเบ็ด
อ๋อนี่อ๋อติดห้วยเลยใช่ไหม
ห้วยเลยนะพี่เอาน้ำจากนั่นละมาเนี่ย
อืม
อ่าท่าหน้าแหละท่านั้น
ใช้รถไถสูบหรือว่าอะไรฮะ
โอ้ยไอ้เครื่องไหนไหนอะหนูเครื่องไหนนี่แม่เมื่อกี้น่ะนั่นน่ะเครื่องเครื่องนั่นน่ะน่ะเครื่องนั่นน่ะเครื่องสามนิ้วน่ะ
อ๋อเครื่องสูบปั๊มสามนิ้ว
นี่คือบ่อปลายังไม่ได้เอาขึ้นนะเรากะจะเอาขึ้นสงกรานต์แต่บ่อนี้เอาขึ้นหมดแล้ว
อันนี้เป็นปลาอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้ปลาตะเพียนกับปลานิลครับ
อือหือมียามีแพลงก์ตอนอย่างดีเลยเนี่ย
อันนี้พี่ทำนาปรังแล้วก็ไม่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 ได้เกี่ยวเลยก็คือให้ปลากินเพิ่งแต่หมดเนี่ย
อืม
ทำนาปรังแต่ไม่เกี่ยวเอา
เดี๋ยว เดี๋ยวผมมารับไปขายเนี่ย
ได้เลยเนี่ยติดต่อกันจะตีให้ตายว่าทำไมมันติดต่อกันยากแกเป็นยังไงหนูเป็นเป็นแต่อยู่ไหม
<laughs> ครับ <laughs> ติดต่อกันยาก โอ้ยอย่ามาเป็นจะอยู่เลยโอ้โหที่เยอะขนาด
หนูอินทผลัมมาดูของพี่ที่ทอนต้นละสามพันหนูมาดูสิอินทผลัมแล้วมันดินอย่างเงี้ยมันจะปลูก
ที่เยอะ ครับ ฮะต้นละ
อ่ะเนี่ยไอ้ บ้าที่แดงอ่ะหนู
อะไรสามพันนะครับ
เนี่ยต้นละสามพัน
ต้นละสามพัน
ไม่ใช่เบี้ยกันเบี้ยแค่นี้สามหกพันน่ะ
ครับ
แต่นี่พี่ได้ถูกที่สุดแล้วเป็นอย่างนั้นมันน่ะ
เอ้าอะไรมันเป็นเพี้ยหรืออะไรครับเนี่ย
เพี้ยครับเป็นเพี้ยเป็นเพี้ย
โอ้เป็นเพี้ยเพี้ยลงใบมัน
เพี้ยลงเพราะว่ายังไม่มีเวลาทำอะไรเลยหนูคนเดียวเลี้ยงแต่ควายก็ไม่มีเวลาทำอะไรแล้ว
อืม โอ้โห ที่ตั้งเยอะแล้ว
ที่สี่สิบไร่ครับผมแบ่ง
ทำคนเดียว
แบ่งกับน้องคนละยี่สิบจะแบ่ง
<laughs> อ้อยไร่เดียวผมยังขี้เกียจเลย <laughs> โอ้โหอันนี้ทั้งสี่สิบไร่
นี่เลยใส่น้ำทุกวันทุกวันมันบอกว่า
น้ำมี
วันนั้นฝนตกผมสบายแล้วเขาบอก ก็ดูแต่ในคลิปแต่วันนี้บังเอิญพ่อใหญ่นะขอเบอร์ใช่ไหม
ครับ
แกจะเอาไอ้ไอ้เยาะนั่นใช่ไหมพี่ก็เลยเอ้ยกูได้เวลาจดพอดีเลย
<laughs>
ระวังลื่นนะหนู
ครับ
เนี่ย สงกรานต์ก็มาเที่ยวมาเล่น แคมป์ได้ลูกแคมป์เฉพาะคนที่รักและ
ครับผม
นั่นแค่นั้น
ครับ โอ้ติดด้วย
นี่ทำบุญเท่านั้นนะบ่อเนี่ย ไม่ได้ว่าขายนะหมดเนี่ย
ปลาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
เขามาตัดคาวันก่อนยังไม่ได้เอาลูกจะน้ำมันจะเน่าไหม นี่จะลำห้วยเวลานี้ก็ตั้งเครื่อง
เออห้วยลึกเนาะห้วย
ลึกแต่น้ำไม่อยู่หนูนั่นแหละสะพานตรงนั้นมันหักอ่ะสะพานที่หนูข้ามนะมันเป็นเป็นปีกผีเสื้อมันหัก
ลึกลึกลึก ใช่ไหมครับ อ๋อครับ อืม
ครับ
โอ้ห้วยห้วยนี้ลึกเหมือนกัน
หน้านะสงกรานต์นะหนูมาเลยปลาเนี่ยโหแห้งมันจะแห้งสงกรานต์ก็แห้ง
ตรงนี้
ลึกแต่น้ำไม่อยู่เพราะว่ามันเป็นอยู่ส่วนสูงแล้วมันก็จะทยอยลงซีหมดมันเป็นสายชีไง
อืม ครับ สายฉี
เนี่ยพี่ก็จะตั้งเครื่องตรงนี้แหละครับ
ครับ
เนี่ยสาย
อืม
ชอบไงชอบเกษตรน่ะมะพร้าวที่สองปี
ผมก็ชอบ <laughs> ผมชอบมาหลายปีแล้วแต่ก่อนไม่เคยไม่เคยนึกจะชอบเกษตรเลย
มะพร้าวสอง มะพร้าวสองปีแล้ว
อืมโอ้สองปี
มะพร้าวน้ำหอมซื้อมาจากไอ้
ไอ้สองปีโตเอ้าทำไมมันทำไมมันโตเร็วท่านล่ะสองปี
อะไรนะที่ที่มันมัน โตเร็วเหรอพี่ว่ามันโตช้าน่ะ
เนี่ยผมว่าโตเร็วนะต้นโตโตอะ
ไม่ได้ใส่อะไรเลย
น้ำหอมน้ำหอมใช่ไหมหรือ
น้ำหอมหนูเห็นไหมที่เขาปลูกต้นไม้แถวอะไรนะตรงเนินน่ะนั่นน่ะตรงกลางดงหรืออะไรน่ะ วัน
อืมอืมอืม
ปีนั้นไปรับปริญญาลูกสาวก็เลยกลับมากรุงเทพซื้อมาสามสิบ
ครับ
สี่สิบต้นมั้ง ตายมั่งก็ใส่ไอ้มะพร้าวแกงอ่ะ
อันนี้ต้องขุดแบบนี้ไม่งั้นน้ำท่วมข้าว <laughs> ต้องขุดอย่างนี้ ไม่งั้น
อืมตรงนี้คือขุดตรงการเลี้ยงปลาหมายถึง อยู่เนี่ยสบายเพราะว่าพี่จะปรับระดับน้ำได้หมด จะให้ท่วมอันนี้คือให้ท่วมเฉยๆถ้าเราไม่ท่วมก็เปิดออก
อืม อ๋อเปิดอ๋อเปิดลงไว้
เปิดลงห้วยเลยครับ ครับนี่ไงท่อ
อ๋อปรับระดับที่
ของพี่ท่อจะมี
อ๋อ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 
ครับอ่าสามารถจะเอาแค่ไหนก็ได้
ครับ อืมอ๋อนี่
แต่ถ้าจะเอาขึ้นบ่อก็คือเก็บหนึ่งวันเมื่อวะเนี่ยพี่เพิ่งเขาหมอดินเขามาสมทบสองพันห้าไง
ครับ ครับ
มันเป็นนาที่ทำสามไร่นะหนึ่งสองสามได้สองอุ้มกว่า
ครับ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยแม้แต่เม็ดเดียว ใส่ขี้ปลาอย่างเดียวเป็นนาอินทรีย์
อืม ใช้ใช้ขี้ปลา
ใส่ขี้ปลามันมีบ่ออยู่
ตอนเลี้ยงปลาอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ข้าวมันจะงามเกินเหตุด้วยใบมันจะใหญ่มันจะโต
ของพี่จะไม่ให้ใบใหญ่ของพี่ไม่มีใบเลยมีแต่รวงเพราะว่าอะไรที่ฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์แสงกับปลาหมัก
<laughs> ต้อง
ที่ทำเอง
เออ
แต่จะเอา
เนี่ยหน้าหน้านี้เลี้ยงปลาพอหน้าปลูกข้าวก็โอ้ข้าวนี่ยังงาม
เนี่ยเขาเอาหมดแล้วเนี่ยกิโลละแปดบาทแต่เขายังไม่มาคุม
ตะไคร้
อ่ามันมันมันเหลือแค่นี้เพราะปีนี้ที่ปีที่แล้วมันพี่ปลูกไว้รอบมุนเลยแต่น้ำท่วมหมด
อันนี้เป็นตะไคร้เลยฮะตะไคร้ปกติหรือ
ตะไคร้แกงตะไคร้แกง
ตะไคร้แกง
ครับเขารับซื้อแปดบาท เขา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 ขุดวันก่อนเนี่ยยังไม่ร้อยเขาขุด
ผมเอาตะไคร้หอมมาจากปลาจีน ไม่รอดปลูก <laughs> ไม่น้ำตาย
ตะไคร้หอมของพี่ก็อยู่นู่นเพราะเวลานั้นที่สปาควายอยู่แล้ว
อืม
สปาควายต้นสาบเสือตะไคร้หอมน้ำส้มฟันไม้สปาครับ
เดี๋ยวจะได้ หลังจะได้เอาพันธุ์ตะไคร้หอมไปปลูก
อืมตะไคร้หอมมันมีอยู่ข้างข้างที่หนูเดินมาเถียงนา
ครับ
ชอบชอบอ่ะหนูพี่ชอบเกษตรแล้วอย่างลูกเรียนจบแล้วลูกพี่จบครูได้สี่ปีแล้ว สอนอยู่โรงเรียนสวนกุหลาบฝั่งทนอยู่
ปีเนี้ยผมว่ามะม่วงดกมะม่วงจะดก
ดอก
เพราะฝนมันฝนมันเร็วฝนมันตก ล้างไอ้ช่อ
นี่แหละมาเห็นแล้วว่างๆหนูก็มาเล่นถ้าพี่ว่าคิดว่าคงยังไม่ว่างหรอก
ครับ <laughs> ว่างครับนี่ว่างก็มาตัดอ้อยไปคั้นนี่
แม่บอกว่าวันนี้จะสวนเข้าแม่สวนแม่เพลิน
<laughs> มาตัดอ้อยไป
อันนี้ไม่ใช่ว่ามันเตี้ยนะทอน
ครับ มันล้มเนาะ
มันล้ม
ใช่
หนูไปดูคลองสุดท้ายนั่นนะโอ้
พอดีเลยเดี๋ยว
ยสูง
เดี๋ยวรอบเดี๋ยววันนี้เอาอ้อยสิงคโปร์ไปคั้นก่อนเลย
เอาเลยตามสบายหนูเอาอะไรหนูเอาอะไรนะ
<laughs> อ้อยนี่มันล้มมันล้มแล้วมันจะออกรากมันจะเสียของไงครับ
ไม่
มันจะเสียของ
มันมันมันจะเป็นติดดินไงทอนเพราะฉะนั้นหนูเอาเลยหนู
ใช่ แล้วมันจะไม่หวาน
อ่า
เนี่ยมันต้องเลือกตัดไปคั้นเลย
หนูเลือกเพราะว่าหนูเป็นคนคั้นหนูจะรู้กว่าพี่เพราะพี่ ดูสิมันล้มทั้งทั้งที่ต้นมันสวยมากเลยนะ
ครับ อันนี้สายน้ำผึ้งใช่ไหมเนี่ยก่อนนี้
อ่าเปิดให้ชาร์จครับสายน้ำผึ้งจะอยู่อยู่ข้างสายน้ำผึ้งหมดแล้วเนี่ยสายน้ำผึ้งใต้เห็นไหมหนู
บริษัทลำรีบ
สายน้ำผึ้งใต้จะมีจะมีอยู่ก้อน
ลำเล็กๆนะ